หลายต่อหลายครั้งที่ผ่านเรื่องราวแย่ๆมาได้ ไม่ใช่ว่าจะไม่เจ็บปวดนะ บางเรื่องก็สุดแสนจะสาหัส แต่ก็ผ่านมันมาได้เสมอ อาจต้องใช้เวลาบ้างกว่าจะผ่านได้ กว่าจะเข้าใจอะไรอะไรได้ ต้องแลกมาด้วยน้ำตาบ้าง เสียใจแบบขาดสติก็มีบ้าง ลืมดูแลตัวเองไปเลยก็มี แต่ท้ายที่สุดก็ต้องกลับมารักตัวเอง ต้องใส่ใจดูแลตัวเองให้ดี เพราะไม่มีใครที่จะพาเราผ่านพ้นเรื่องราวแย่ๆไปได้ นอกจากตัวเราเองเท่านั้น กำลังใจจากคนอื่นอาจทำให้เราอบอุ่นหัวใจได้บ้าง แต่ถ้าจะก้าวข้ามผ่านเรื่องราวต่างๆไปได้นั้น ต้องใช้กำลังใจจากตัวเราเอง อย่ามัวแต่โทษเรื่องนอกตัว แต่จงกลับมาดูแลและแก้ไขใจตัวเราเอง การเปลี่ยนแปลงคนอื่นไม่ใช่สิทธิหน้าที่ของเรา แต่การเปลี่ยนแปลงตัวเราเป็นสิทธิของเราแต่เพียงผู้เดียว